任務？うん、わかってる。私がオペレーターのみんなを守るよ。絶対に。
今の私はロトスのオペレーターに過ぎない。あなたの指揮に従う。
来たよ。負傷者はこちらに。あざなえる因果を背に負って、覚悟、後悔、祈り、怒り、それぞれの手を思いで染めて、求めるものはただ一つ。消えてしまった人たちは、もう二度と戻ってこない。どれだけ運命に欺かれようとも、私たちは決して明日から目をそらしません。Arknights、新章、怒号光明。この大地の答えを求めて。
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม ElectorDash นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันดีคืนดีนะครับ ที่ตู้ Mudrock กับ Rosmontis ของผมนะครับ ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์ global แล้ว ขอเสียงหน่อยครับ เหงาชิบหายเลยสัสก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเปิดหาน้อง Rosmontis กับ Mudrock นะครับผม ซึ่ง สอง ตัวนี้เป็นตัวละครที่ดี แต่ที่ดีกว่านั่นก็คือ Mudrock นะครับผม ความสามารถดีทุกอย่างแต่ผมอวย Rosmontis ผมต้องเอา Rosmontis ก่อนนะครับ <laughs> หลังจากที่เที่ยงคืนนะครับ คือแม่งเซิร์ฟบินนะครับ ไปหลายรอบมากกว่าจะ connect กลับมาได้ก็ประมาณตีหนึ่งนะครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะไปตู้ Rosmontis นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการแดก skin <laughs> ไม่ใช่แดก ซื้อ skin ก็มีอยู่ สอง skin ที่ผมจะซื้อนะครับ ก็คือ Texas แล้วก็ W นะครับผม น้องแมงสาบของเรานะครับ ไปซื้อไป สิบแปด โอเค ชุดยังสวยนะครับผม ต่อไปเป็น Texas นะครับผม ยุคสมัยที่อยู่แก๊งมาเฟียเนาะ มา โอ้ ช่างสวยงาม ดาบ lightsaber สีแดง ไม่ใช่ <laughs> เรามาที่ Head Hunt นะครับผม ก็ Originum กับ Originium นิดนึงนะครับผม ก็มีน้อย น้อยนะครับ <laughs> เราจะมากดตู้ Forget Me Not นะครับผม เอาละ มา คูณสิบใบแรกเลยดีกว่า เราจะทำเหมือนเดิมนะครับ คูณหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ คูณสิบนี่คือกดเล่นๆนะครับ มันไม่ได้อะไรหรอก เชื่อ เชื่อผม <laughs> อืม Whisper Lane ครับ นั่นแหละครับ ได้เวลาความจริงนะครับ <laughs> ดูซิว่าผมจะเสียไปเท่าไหร่ แล้วมันจะยาวนานแค่ไหนนะครับผม มาเป็นกำลังใจให้ผมได้น้องโรสของเรานะครับผม เอาละ เริ่มจากถุงใบแรกนะครับ เจิมเลยถุงใบแรกก็สี่ดาวนะครับ
すみません。ドクターの執務室はこちらでよろしかったでしょうか。
โอเค ไม่ไม่เสียหายอะไร
ドクターはいらっしゃいま。
ไม่เสียหายอะไรนะครับ เฮ้ย ลืมไป ผมมีตั๋วคูณสิบอีกใบหนึ่ง กูเอฟสิบเอ็ด โอเค นะครับ มาคูณสิบอีกใบหนึ่งนะครับ ไม่ออกหรอก เชื่อผมนะครับ โอ้มันออกยากจะตายนั่นไง Whisper Lane กับ Astasia โอ้โหไม่เอ้ย คอมโบดีชัดเจนมาก ผมบอกเลย ถ้าตู้เนี่ยผมยังไม่ได้ มันยังไม่จบครับ วันพรุ่งนี้ผมจะไปแลกตั๋วมาเพิ่ม แล้วก็จะอัดเพิ่มอีกนะครับผม <laughs> ผมผมบอกแล้วคลิปเนี่ยเปิดหาจนกว่าชีวิตจะหาไม่นะครับ <laughs> มา เราจะมาคูณหนึ่งไปตลอดเกมเลยแล้วกันนะครับผม
すみません。ドクターの執務室は。
วิ่งหน้าอีกแล้ว อ่า
医師見習いのハイビスカスです。
ฮิบิคัส โอเค
みんなからはハイビスって呼ばれてます。
โอเค
今日からドクターとロドスの皆さん。
โอเค มาต่อ อืม เริ่มเจ็บแล้วนะครับ <laughs> มามามา มากดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ fuck
サルカズの傭兵。
เฮ้ย มันลัก มันลัก
あなたがドクターか。
yes โอเค
何度もロドスに救われた身だ。
โอเค เยี่ยม ได้มาแล้วนะครับ
今こそ。
Mudrock นะครับผม อ่าทำใจเย็น ทำใจโล่งๆไว้ อีกสิบรอบ เราก็จะได้น้องโรสนะครับ
ビーグルって言います。
ใจเย็นไว้
まあ、採用テストはギリギリでしたけど。
ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้
医療オ ペレーターのススーロで。
What the fuck โอเค รอบสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่ได้ part ทู นะครับ <laughs> หรือไม่ก็ผมอาจจะตัดเชื่อมกันเลยก็ได้ ผมจะอัดอีกวันหนึ่งนะครับ นั่น
はじめまして、ドクター。
ได้นะครับ ต้องวาระสุดท้ายถึงจะเป็นของจริงนะครับ ดวงผมน่าจะหมดไปกับเฟสแกนแกนออเดอร์นะครับ เจนกกระเรียนนะครับ โอ้โห แม่งไม่น่าเลยนะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะมาคลิปหน้านะครับ <laughs> โอ้ my god ห้าดาว what the fuck
これがレクイエム。
โอเคครับ ก็ขอต้อนรับกลับมาสู่ในวันที่สองนะครับผม ไม่นึกเลยว่าครูต้องทำคลิปต่อกันนะครับ <laughs> คือมีนิดเดียวจริงๆนะครับ มีแค่ มีแค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ ก็ ตู้ก็รีนะครับ ไม่ใช่แพ็คดิ ไอ้นี่นี่นี่ ไอ้ร้านค้ารีนะครับผม ก็ผมได้ทำการแลกมาในจำนวนนึงละนะครับ ผมก็จะไปเปิดต่อเหมือนเดิมเนาะ น้องโรสนะครับผม กำมัด <laughs> ขอเปิดหนึ่งฟรี ฟรีหนึ่งก่อนแล้วกัน โอเค มา วันนี้ฟรีนะครับ ทุกวันฟรีนะครับ จนกว่าตู้มันจะหายไป โอเค มา ถุงมาแล้วนะครับ
敬礼。
อืม
ボリバル国民警備隊教官
ประเดิมด้วยดูเบอร์แมนนะครับ
ドーベルマンだ。
ถ้าไม่ได้อีกวันที่สามสี่ห้าหก
早速だが単刀直入に行こう。
จนกว่าผมจะได้แล้วผมก็
まずは。
ถ้าอีเวนต์นี้ไปแล้วนะครับ ผมก็จะทำการลงคลิปนะครับ โอเคนะ <laughs> นี่คือข้อตกลงผมว่าเนี่ย โอเค ช่างมันเถอะครับ เรารีบกดและรีบไปนะครับผม เพราะช่วงนี้ผมก็มีงาน งานกลุ่มของมหาลัยเหมือนกันนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้อัดตอนไหน แต่มันก็ใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับ ใกล้สอบ final ละนะ ก็ อยากให้ตัวเองผ่าน final ไปแล้วก็ขึ้นปีสามแบบ สบายๆนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็มีเกี่ยวกับโควิดอีกระบาดนะครับ ผมก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม ก็วันนี้ ขอให้ได้ Rosmontis แล้วก็จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานนะครับ <laughs> โอเค skip เลยนะครับ เฮ้ย
こんにちは、ドクター。エリートオペレーターの Rosmontis だよ。ケルシー先生の許可が出たから、私とチームの指揮権はドクターにあるよ。私の力を正しく使ってね、ドクター。それから、私は物忘れがひどいから、忘れてそうなことは教えてね。
น้อง โอ้น้ำตาจะไหล น้อง ได้มาแล้วได้มาแล้วน้องโอ้น้อง โอเค โอเค นะครับ โอเคปิดตู้นะครับเจ็ดสิบครั้งโอ้โหพระเจ้า โอ้โหน้ำตาจะไหล โอ้โห อุตะกี้ตันไปชั่วขณะโอ้ไม่ไม่ก็ โอ้โอเคครับปิดตู้นะครับสองวัน <laughs> สองวัน โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวลาไปด้วยภาพสวยๆของ Rosmontis นะกันนะครับโอเค บ๊ายบายครับบ๊ายบายเย้ได้มาแล้วเว้ย